วันนี้สัญญาณเป็นไงบ้าง โอเค เดี๋ยววันนี้นี่ผมเพิ่งเลิกงาน ตอนนี้ก็ประมาณกี่ทุ่มมาห้าทุ่มใช่ไหมห้าทุ่มครับเลิกงานนะครับ ไปเฝ้า <laughs> ที่ทำงานอยู่ วันนี้พา เดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศนะครับ ป่าตองนะวันนี้ เดี๋ยวผมลองปรับกล้องหน้านะ พาดูขี่วนดูนะฮะ ว่าเป็นไงบ้างเนี่ยข้างหลังผมเนี่ยโอ้โห นี่คือเมืองท่องเที่ยวนะครับท่าน เดี๋ยวดูกล้องหน้าอ่ะเดี๋ยวยังไงผมพาขี่รถวนๆดูสักกันหน่อยแน่นะครับ เมืองท่องเที่ยวนะวันนี้ เดี๋ยวไปดูซอยบางลากันว่า ณวันนี้ นี่คือ เมืองท่องเที่ยวใช่ไหม <laughs> เมืองท่องเที่ยวนะฮะ ที่ไม่เคยไม่เคยหลับนะครับ ตอนนี้ผมพาเที่ยวอยู่ถนนสองร้อยปีนะครับ เดี๋ยวจะผ่านซอยบางลา แล้วเราดูกันว่า <laughs> ป่าตองนะครับ ไลฟ์สดดูว่าคืนนี้นะฮะป่าตองนะวันนี้เป็นไง เห็นเพื่อนที่เขาไปเที่ยวพัทยาเขาบอกว่าที่พัทยาเนี่ย มีคนเยอะนะ มีคนเยอะ นี่คือถนนสองร้อยปี เดี๋ยวจะไปถึงซอยบางลานะ เดี๋ยวผมไปเดินซอยบางลาดูหน่อย อืม เงียบเหงาครับ เงียบเหงามาก เงียบเหงามากเดี๋ยวไปดูซอยบางลาว่ายังพอมีอะไรบ้างนะฮะ นี่ถนนกลางที่ปกติจะมีคนพลุกพล่านเยอะๆใช่ไหมเยอะๆมากๆนะครับ แต่วันนี้ นี่ฮะ ที่เปิดอยู่เนี่ยผมเห็นเซเว่นนะ แต่ไม่เห็นคนนะเซเว่นกับเฟมิลี่มาร์ทฝนไม่ตกครับฝนไม่ตกครับ ตอนนี้ที่ภูเก็ตตอนนี้ป่าตองหน้าหาดป่าตอง <laughs> ไม่มีฝนนะครับ วันนี้พาชมบรรยากาศครับผม กลางวันนี้เงียบไม่กลางคืนนี่โอ้โหเห็นว่าพัทยานี่ฝนตกเยอะครับผมอ๋อปรอยๆอะครับ วันนี้ผมยังไม่เจอฝนเลยวันนี้ผมเพิ่งเลิกงานครับคุณเอสเลิกงานมาประมาณห้าทุ่มเนี่ยออกจากงานออกจากโรงแรมฝั่งถลิงมา แล้วก็จะพามาดูบรรยากาศฝั่งถนนที่ว่าคึกคักที่สุดในประเทศไทยแห่งหนึ่งนะ ถนนเนี้ยนะตอนที่มันมีนักท่องเที่ยว มาดูนะคืนนี้ โอ้ตอนนี้จะใกล้ถึงซอยบางลาแล้วเดี๋ยวไปดูซอยบางลากันว่าเป็นไงมั้ง นี่หรือป่าตอง เอานะ คนหลายคนถ้าเกิดว่า ผมว่าอาจจะไม่เชื่อสายตาว่า ป่าตองปกติถ้าเป็นช่วงเวลานี้ประมาณห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะมาก แล้วก็ ผับบาร์ต่างๆก็เปิด แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า มันจะพลุกพล่านอ่ะ เอาง่ายๆพลุกพล่าน นะครับ ณ วันนี้เดี๋ยวไปดูตรงซอยบางลานะ ตอนนี้ผมใกล้จะถึงซอยบางลาแล้ว แล้วก็ไปดูบริเวณหน้าหาด โอ้โหท่าน ใช่ครับ ขณะยกเลิกเคอร์ฟิวแล้วก็เถอะนะฮะ นี่ฮะ เคอร์ฟิวไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นฮะ คือ นี่คือความเป็นจริงของเมืองท่องเที่ยวนะ นะครับ ความเป็นจริงของเมืองท่องเที่ยวก็คือ ใครหลายๆคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย แต่นี่ไม่ใช่นะ นี่คือความเป็นจริงดูเลยฮะ คนที่อยู่เนี่ย คนที่ทำงานต่างๆเนี่ย เขากลับกันหมดนะครับ นี่คือ ปากซอยบางลานะวันนี้ นี่คือซอยบางลานะ บางลาบีช เดี๋ยวผมพาวนไปดูฝั่งนู้นนะครับ คือตอนนี้เอาหลักๆอ่ะ คือเขาปิดไงท่าน ใช่ไหม เขาปิดเรื่องของสถานบันเทิง สถานบันเทิงยังปิดอยู่ ถ้าปิดสถานบันเทิงเนี่ย โอ้โห ซอยนี้นะ โดยปกตินะครับ ป่าตองบางลาบีชเนี่ย ภูเก็ตเนี่ย ใครก็รู้ว่าเป็นซอยที่คึกคักที่สุด ผมว่าติดอันดับ <sighs> นะครับ ท็อป สิบ ของประเทศไทยนี่ติดอันดับอยู่แล้วนะ เพื่อนๆนะ แต่ณวันนี้เนี่ย วันนี้ เนี่ยฮะ มีแต่ ความว่างเปล่าครับท่าน มีแต่ป้ายโฆษณาครับท่านที่มีอยู่ <laughs> นี่ฮะ ความว่างเปล่าจริงๆ ก็มีคนที่อยู่นะบริเวณนี้แหละที่เขาขับรถไปมานะครับ เห็นความเป็นจริงว่าเมืองท่องเที่ยวที่ เห็นเพื่อนผมอ่ะ อ่า น้องที่ทำงานด้วยกันอ่ะ เอ่อ เขาลากลับบ้านเนี่ย เขาอยู่ เขาอยู่สมุทรปราการ เอ้ย สมุทรสาครมั้งฮะ แล้วก็เขาไปวันนี้เขาไปเที่ยวพัทยา เขายังส่ง รูปมาให้ดูว่าที่พัทยาเนี่ย มีนักท่องเที่ยวเยอะ นักท่องเที่ยว พัทยามีนักท่องเที่ยวเยอะนะฮะ มีนักท่องเที่ยวเยอะ แต่นี่ นี่คือป่าตองนะวันนี้ โอ้ย อาการ อาการหนักนะครับ คืออาการหนักหมายความว่า ถ้ามันเงียบไปอย่างนี้ตลอด โห ท่านนี่นะ ถ้าปิดไฟผมว่ามันเป็นเมืองร้างนะ <laughs> นี่ข้างหน้าผมเนี่ยนี่จางซีลนนะครับท่าน ตรงนี้คือจางซีลน ห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ ฝั่งขวามือผมเนี่ย เดี๋ยวไปหน่อยเนี่ยคือห้างเซ็นทรัลนะ เซ็นทรัลป่าตอง นี่ฮะ ความเป็นจริงณวันนี้ มีรถวิ่งอยู่บ้างประปราย แต่นี่คือซอยบางลา โอ้ ท่านผมว่าเนี่ยเอามาสร้างหนังได้นะ เหมือนจะเอาง่ายๆเหมือนกับว่า <laughs> เมืองร้างตรงนี้คือมันร้างจริง มาทำแสดงหนังเรื่อง หนัง โอ้โห หนัง เนี่ยไม่ต้องไปเกณฑ์คนออกเลยนะ <laughs> เอาได้พื้นที่แบบ โอ้โห มาถ่ายทำหนังได้สบายเลยนะ <laughs> คนที่ต้องการฉากต่างๆนะครับ ฉากผับบาร์ต่างๆ แล้วก็ต้องการเมืองที่ร้างๆ นะ ผมว่าเนี่ยสร้างหนังได้สบายเลย <laughs> ปกติใช่ครับคุณเอส ปกติอะคนยังเยอะใช่ไหม ปกติคือตามสถานการณ์คนเยอะ ตอนนี้คือผับบาร์มันยังปิดอยู่ไงครับ พอผับบาร์ปิดอยู่ก็ที่เห็นเงินเนี่ย มีวันเป็นไปได้เหมือนกันนะ ผมยังไม่เชื่อว่าซอยบางลาเนี่ยจะไม่มีคนนะครับ จะไม่มีแขกนะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งหน้าหาดฝั่งนู้นว่าเป็นไงบ้าง เนี่ยวันนี้ผมมาถ่ายเพราะว่าผมอยากดูว่าซอยบางลาณวันนี้นะครับ นี่ฮะ Patong Beach ภูเก็ตนะครับ บางลาณวันนี้ เงียบ เงียบสุดๆ เงียบสงัดดีจริงๆเลย แล้วก็ผมว่าเหมือนเมืองร้างเลย เพราะเมืองป่าตองไม่น่าจะร้างได้ สึนามิโอเคนะ เกิดขึ้นแล้วก็ฟื้นตัวไว แต่โอ้โห นี่เจอวิกฤตโลกนี้เข้าไปเนี่ย มันเป็นเมืองร้างจริงๆนะ เอา เนี่ยเหมือนผมเดินเนี่ย มันจะมีคนที่อยู่ในป่าตองเองนะที่เขาเดินไปเดินมาได้นะ เนี่ยบนถนนตอนนี้เนี่ย เนี่ยกลางถนนใช่ไหม มีรถวิ่งมาสักคันเหมือนกันนานๆครั้งนะฮะ ผมเลยว่าสามารถที่มาสร้างหนังได้นะ ถ้าเป็นชนบททั่วไปอ่ะ โอเค ตอนกลางคืนเราไม่มีคนเราว่าได้นะ นะ ชนบททั่วไปตอนไม่มีคนนะ ผมว่าว่าได้ เนี่ยมีแขกอยู่ที่เป็นแขกพักอยู่ที่นี่มั้งฮะ เนี่ยโผล่มาคนสองคน แต่คือนี่คือหาดป่าตองนะครับ นะ ซอยบางลาบีชเงี้ย มันไม่น่าจะว่าเป็นไปได้ที่จะไม่มีคน ถ้าไม่ โอ้โห ผมอยู่นี่ ผมมา ผมมาอยู่ภูเก็ต ผมเป็นคนพังงาไงนะครับ ใกล้ๆ อยู่แถวสะพานสารสินเนี่ย ผมมาอยู่ภูเก็ตเนี่ย เอาจริงก็ประมาณ ยี่สิบห้า ปีแล้วนะ ผมมาอยู่ภูเก็ตทำงานอยู่แถวภูเก็ตเนี่ย วนอยู่หลายโรงแรมในภูเก็ตเนี่ย ยี่สิบห้า ปีได้ละ สึนามิผมก็เจอมานะ <laughs> ผมยังวิ่งหนีสึนามิเลย ขึ้นเขาทันนะครับ วิ่งหนีสึนามิ ผมเจอสึนามินะครับผม สึนามินี่แค่หกเดือนเองนะ ฟื้นตัวขึ้นมา นั่นคือภัยธรรมชาติใช่ไหม ผมเจอสึนามินะ นี่เจอเนี่ยร้ายกว่า เพราะว่าสึนามิยังไม่เงียบกริบขนาดนี้ ณ ตอนนี้คือที่ท่านเห็นเนี่ย มันเงียบกริบมากๆจริงๆ นะ เนี่ยเดี๋ยวพาวันนี้พาดู เดี๋ยวไปดูช่วงหน้าหาดนะครับ นี่คือเมืองป่าตอง แล้วก็ห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ๆตรงนั้นนะเดี๋ยวไปดู คือตามหลักอ่ะไอ้ตรงนี้เนี่ยไอ้ซอยบางลาเนี่ยมัน โอ้โห ช่วงกลางคืนคึกคักที่สุดก็ช่วงเที่ยงคืนนี่แหละฮะ ตีหนึ่งตีสองตีสามก็ยังคึกคักอยู่นะ แต่นี่โอ้โหมันเป็นเมืองร้าง ช่วงที่ว่าโอเคเขาปิดจริงๆอ่ะมันใช่ตอนนี้มันเปิดแล้วมันก็ยังไม่มีอะไร นะครับ อืม ช่วงปิดเราเข้าใจว่าเขาปิด แต่ตอนนี้คือเปิด แต่มันยังไม่เปิดเรื่องของผับบาร์ไง คือเมืองท่องเที่ยวเนี่ยไม่เปิดเรื่องผับบาร์แล้วก็ปัจจัยหลักของภูเก็ตนะครับ ถ้าไม่มีสายการบินเข้านี่คือทุกอย่างจบเฮครับท่าน ข้างหน้าผมเนี่ยฝั่งซ้ายมือเนี่ยคือจางซีลอนที่ว่าคึกคักอีกเป็นห้างห้างหนึ่งนะ นี่ ตอนนี้คือที่ท่านเห็นนะฮะปิดกริบครับ ปิดเงียบกริบเลย เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะ มันไม่สามารถจะดำเนินกิจการได้ เพราะมันไม่มีคน ขวามือนี่คือห้างเซ็นทรัล เซ็นทรัลป่าตองนะท่าน นี่เซ็นทรัลป่าตอง <laughs> สวยดีเงียบสงบใช่ไหมครับ โอ้โห <laughs> โอ้โหถ้าว่าสวยดีเงียบสงบเนี่ย <laughs> ใช่ครับเงียบจริงๆ เพราะมันมันจะ นี่ฮะจางซีลอน นี่คือจางซีลอนฝั่งนี้นะครับ ซ้ายมือนี่ มีแต่ไฟของ คนเฝ้านะฮะ อ่า เดี๋ยวไปดูข้างหน้ากันหน่อยนะ เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าหาดนะครับ ปกติซอยบางลานี่คนเยอะ หน้าหาดก็จะมีคนที่ขี่พลุกพล่านอยู่ อ่า ตัวของ ร้านสะดวกซื้อนะครับ ต่างๆ เขาก็ยังเปิดอยู่นะครับ ถึงไม่มีแขกก็ยังเปิดบริการอยู่ เพราะว่าเคอร์ฟิว เคอร์ฟิวเปิดแล้ว แต่ทุกอย่างคือ มันมีปัจจัยหลักอยู่อย่างเดียวคือนักท่องเที่ยว นะครับ ร้าน ร้านบาร์ผับมันเปิดไม่ได้เรื่องของบาร์ผับก็จริง แต่ว่าพวกเครื่องดื่มต่างๆก็เปิดได้นะฮะ แต่ไม่มีนักท่องเที่ยว แต่ตอนนี้เห็นว่าเพื่อนผมบอกนั่นแหละ พัทยามีนักท่องเที่ยวเยอะ แต่ทำไมภูเก็ตไม่มีนักท่องเที่ยว ผมว่าสาเหตุใหญ่น่าจะเรื่องของการ การเดินทาง นะครับ ถ้าเที่ยวบินเปิดทุกอย่างก็น่าจะดีขึ้น ถ้าเที่ยวบินเปิดนะ เพราะว่า ภูเก็ต โอ้โห ตอนนี้ชายทะเลสวยมากนะ ใครดูคลิปผมเนี่ย ครับ คุณเอสมี plan ครับ แต่เนี่ยฮะ ก็ สักพักใหญ่ครับคุณเอส ผมอยากไปภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือ ภาคฝั่งเมืองเหนือ ภาคอีสานมากเลย แต่ด้วยว่า ตอนนี้เนี่ย เนี่ยฮะ เกิดวิกฤตอย่างนี้นี่ก็หาเงินทุนอีกหน่อยฮะ อยากไปเที่ยวนะครับ เดี๋ยว เข้าจังหวะดีๆได้ลางานหลายๆ หลายๆวันนะครับ ตอนนี้คือไปไหนไม่ได้ไหมช่วงนี้ก็ติดวิกฤตอุทยานต่างๆอะไรมันก็ปิดเยอะนะ ใช่ครับใช่ครับ ผมว่าพอทุกอย่างมันเปิดขึ้นก็สดใสดีนะครับแล้วก็น่าจะโอเคขึ้น เนี่ยวันนี้ผมพาเนี่ยเพื่อนๆมาชม เนี่ยหลายๆที่ ร้านอาหารเขาเปิดนะ แต่ไม่มีแขกอะนะเพราะว่าเปิดขายอาหารแต่ไม่มีแขกอะ นี่มันเมืองร้างชัดๆอะฮะ <chuckles> ผมไม่ผมมาทำงานอยู่ฝั่งอ่าที่โรงแรมที่โน่นน่ะก็ก็เปิดห้องอาหารอยู่นะห้องอาหารเปิดอยู่ปิดเที่ยงคืนนะครับที่ผมทำงานอยู่อะห้องอาหารก็เปิดนะครับก็ไปช่วยดูแลอยู่นิดหน่อยนะครับตัวของห้องอาหารเล็กๆนะครับแล้วก็ ตอนนี้เลยได้โอกาสว่าเออผมจะมาไลฟ์สดดูเพราะว่าที่ป่าตองเนี่ยมันมันมีคลื่นดีผมว่าน่าจะเห็นภาพชัดๆเลยพามา ชมบรรยากาศณ <chuckles> ณวันนี้นะครับ วันนี้เลยว่า เฮ้ยมัน มันเป็นเมืองร้างไปได้ อ๋อไม่ใช่ครับผมเป็นแค่หัวหน้าพนักงานดูแลความสะอาดครับผมไม่ได้เป็นเชฟครับ <chuckles> เป็น Chief Steward ครับผมเป็นแค่ Chief Steward นี่ นี่หน้าหาดนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็คือสุดหาดตรงเนี้ยไปจะไปโรงแรมใหญ่ขึ้นไปผมที่ผมพาไปดูฝั่งโน้น แล้วก็ฝั่งนี้ หน้าหาดณวันนี้ ตอนนี้ก็ภูเก็ตเปิดหาดปกติแล้วนะฮะเปิดหาดปกติโดยปกติเนี่ยหน้าหาดเนี่ยกลางคืนหรือกลางวันนะของป่าตองเนี่ย จะมีผู้คนพลุกพล่านมาก ยังไงก็มีผู้คนเยอะกลางคืนก็มีผู้คนเยอะนะโดยปกติ พัทยามีผู้คนเลยทำไมป่าตองอ่ะไม่มีผู้คนเพราะว่าผมว่าเรื่องของสายการบินแหละ ถ้าสายการบินยังไม่เปิดเนี่ย ทุกอย่างก็จบ นะนักท่องเที่ยวเขามาไม่ได้อ่ะใครจะมาภูเก็ตได้ใช่ไหมไกลๆตอนนี้ผมเห็นมีนักท่องเที่ยวอยู่นิดหน่อย <chuckles> คนสองคนใช่ไหมนะเดินอยู่ชายหาดโน่น ช่วงนี้ชายหาดสดใสปิ๊งๆมากเลยฮะ ภูเก็ตนะตรงนี้ใครมาหาดป่าตองเนี่ยท่านสดใสปิ๊งๆมากเพราะว่ามันสะอาด เขาหาอะไรกันโน่น มีคนน่าจะเป็นคนพื้นที่ครับผม เห็นไหมเขาหา เดินหาอะไรหน้าหาดเดี๋ยวผมพาดูสักหน่อย นะไปดูชายหาดตอนกลางคืน ก็ เขาเปิดปกตินะเคอร์ฟิวไม่มีนะครับตอนนี้เคอร์ฟิวก็ปิดแล้วแล้วก็เปิดปกติแล้วก็ผู้คนไม่ได้เยอะพลุกพล่าน นะครับไปดูในในคลิปผมได้เห็นตอนกลางวันไปแล้วใช่ไหมกลางวันเนี่ยคน เต็มเต็มอยู่แล้วเดี๋ยวผมพาดู หาดตอนกลางคืนว่าเป็นไง แล้วปกติวันนี้พามาเพราะว่าอยากให้เห็น โอ้โห ความเงียบของมันกระทบเยอะครับ ดูเหมือนเรื่องนั่นนะกระทบเมืองท่องเที่ยวยิ่งกระทบเยอะมาก นี่เขามาหาปูหากุ้งหาปลากันหรือเปล่า หาดป่าตองเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความสวยนะ สุดๆครับ ทรายละเอียดช่วงนี้ทรายละเอียดยิบ คลื่นน้อยโอ้มีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่เหมือนกันนะ ที่ผมเห็นด้วยสายตานะเพื่อนๆเห็นปะ เพราะมันสว่างตลอดที่ผมเห็นก็นี่ตรงนี้เป็นสิบสิบคนนะครับสิบสิบคนได้ เห็นไหมเขาเดินหา หาหาอะไรกัน หาปูเฮ้ยบรรยากาศดีอ่ะ <laughs> วิวบรรยากาศดีนะ นี่ ที่นี่อ่ะชายหาดมันน่าเล่นน้ำทะเลมากเพราะ ชายทะเลของที่นี่คือทรายมันมันมันลาดไปนะครับลาดตื้นๆไปเลย ลาดตื้นๆไปแล้วก็มันไม่ได้เป็นท้องกระทะ ระบบน้ำวนอะไรต่างๆก็ไม่มีนี่ฮะ นี่สุดหาดฝั่งโน้นนะครับผม นั่นคือสุดหาดของป่าตองขึ้นเขาไปนะครับฝั่ง ซ้ายมือของผม มีคนมาเดินอยู่ชายหาดถ้าผมมองเห็นด้วยสายตาเยอะอยู่เหมือนกันนะ เขาเดินเหมือนกับเขาหาปูหาหอยอะไรของเขาไม่รู้กันนะฮะ ทรายละเอียดกริบดีครับผม อืม ผมเมื่อก่อนที่มาใหม่ๆนะผมคุณเอสผมเคยเล่นครับสวัสดีครับคุณ ณัฐพัฒน์ เมื่อก่อนผมมาผมเคยเล่นน้ำนะครับป่าตองตอนช่วง ยังวัยรุ่นหน่อย <laughs> ตอนนี้แก่แล้ว ช่วงยังวัยรุ่นคือ ตอนที่มาทำงานใหม่ๆอ่ะผมเที่ยวเยอะป่าตองนี่ก็โอ้โหหายห่วงกลางคืนสนุกครับ น้ำเนี่ยเล่นได้สบายเพราะว่า หอพักเราอยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานไงเมื่อก่อนผมอยู่ทำงานอยู่ เมื่อก่อนผมทำงานอยู่ฝั่งนี้นี่ครับโรงแรมฝั่งนี้ โรงแรมในเครือของอิตันไทย นะครับอมารีคอลอนบิดในเครือของออนิกอ่า แล้วก็ตรงนี้จะลงมาหาปูหาปลา แล้วก็ ชายหาดนี้มีปูเยอะนะปูอะไรเขาเรียกอะไรปูดาวมีปูดาวมีปลาพวกปลาเล็กๆอ่ะเคยมาทอดแหมีมีปลามีปูด้วยฮะเยอะเหมือนกัน แต่ตอนนี้ มันก็ยังสวยนะฮะยังสวยครับป่าตองยังไงก็สวยอยู่ยิ่งสะอาดยิ่งกริบยิ่งสวย และมันทอดยาว ถ้าเพื่อนมาเที่ยวผมแนะนำอ่ะตอนนี้ นะเพราะป่าตองนี่คือหาดยาวสักห้ากิโลได้ครับสุดๆเลย อ่าใช่ครับเอาเหหวานมีปูดาวเอามาทอดกรอบอร่อยดี นี่วันนี้พามาดูบรรยากาศตอนกลางคืนนี่ก็น่าจะเป็นคนที่อยู่แถวนี้นะ ผมว่าเขามาจับเขาจับอะไรเอ่ยไม่รู้เหมือนกัน นี่ฮะเวลาคลื่นมันซัดมาน่าเป็นพวกปูดาวพวกอะไรนะ นี่ นี่เขาหาอะไรเอ่ย เวลามันมันโดน น้ำซัดขึ้นมานะมันจะเห็นอยู่ เนี่ยเขามีไฟส่องนะพี่เขามีไฟส่องแล้วก็หา เป็นกิจกรรมโอ้ยทราย นี่ผมอะไรนะผมใส่รองเท้านะทรายยังกริบเลย อืมน่าจะเป็นหอยหรืออะไรนักอย่างนะต้องถามพี่เขาดู นี่ตอนนี้เที่ยงคืนนี่ยังฟินเลยนะครับท่าน แต่โซนข้างในโซนของร้านค้าที่เห็นนะเมื่อกี้อะเพื่อนๆ อืมไม่ต้องพูดถึงนะร้านค้านี่คือจบแล้ว <chuckles> ไม่รู้ว่า ถ้าสายการบินไม่เปิดผมว่าน่าจะ เรียกไงอะ มันน่าจะเงียบงี้ไปเรื่อยๆเพราะว่ามันไม่มีนักท่องเที่ยว ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย โอ้ โอ้ น้ำใสกริบขนาดมองกลางคืนนะครับเพื่อนน้ำใสกริบเลยฮะ อืม ช่วงที่มีแขกเยอะๆอะมีแขกเล่นน้ำกันเยอะนะเพราะว่ามันน้ำมันไม่ได้ลึกแล้วก็ เขาเรียกไงมันมันตื้น น้ำมันตื้นนะ แล้วก็ไม่มีเรื่องของน้ำวนอะไรต่างๆเยอะนะครับหาดป่าตองเป็นเป็นชายหาดที่มันมันเทลาดลงไปไกลนะถ้าคลื่นไม่แรงเนี่ยคือไม่มีปัญหาเรื่องการจมน้ำแน่นอนแหละ ถ้าคลื่นไม่แรงไม่มีเลย เนี่ยคลื่นช่วงนี้โอ้โหแต่ตอนนี้ก็คือมันไม่มีใครมาเล่นน้ำอ่ะ คนที่มีอยู่นี่คือคนในพื้นที่ เหมือนผมเนี่ยคนทำงานก็มีน่าจะเป็นคนเรื่องของคนทำงานนะต่างๆ ผมเรียกไงอ่ะวันนี้พามาดูเพราะว่ามัน มันไม่ใช่วิสัยของหาดป่าตอง <laughs> ถ้าเราพูดอย่างเงี้ย คือคือมันสมควรที่จะ คึกคัก นะครับมันสมควรที่จะคึกคัก มันไม่ใช่เรื่องเอ่อ ว่ามันจะเงียบกริบขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยวผมพาดูเอ่อ ใช่ครับใช่ครับคุณเอส น้ำเย็นนะน้ำมันน้ำทะเลมันเวลานั้นมันอุ่นๆนะคุณเอสมันไม่ได้เย็นเวลาลงอาบน้ำ เอ่อหาดนี้มันก็โดนสึนามินะแต่มันไม่เป็นไรน้ำคือมันแค่น้ำผ่านขึ้นมา น้ำไปถึงถนนซอยกลางที่ผมขับรถเมื่อกี้อะนะครับน้ำเข้าไปถึงนู่นเลยครับ ของตนสึนามิ ตอนสึนามิผมทำงานอยู่บนเขาเลยได้เปรียบหน่อยวิ่งหนีทัน นะครับ แต่เนี่ยอ่าวิกฤตเนี้ยโลกนี้นะครับเน้นเน้นกว่าคือ เอาง่ายๆถ้าเหมือนผมบอกอะ คนที่อยู่ภูเก็ตก็คือคนที่อยู่ป่าตอง อยู่ภูเก็ต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนมาจากที่อื่นที่มาทำงานนะ ณ เดือนนี้มิถุนาเนี่ยเขา มิถุนานี้เขากลับบ้านกันมากกว่าเดือนพฤษภาอีกนะครับ พฤษภาเนี่ยมีคนกลุ่มหนึ่งที่ออก กลับบ้านกันหมด พอถึงมิถุนาเนี่ย กลับมากกว่าเดือนพฤษภาอีก คุณเชื่อหรือเปล่าล่ะ เพราะว่า คนที่ไม่มีงานทำเขาอยู่ไม่ได้ เพราะโรงแรมปิดหมด โรงแรมปิดหมดนะเขาอยู่ไม่ได้ ขนาดร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยยังไม่รับพนักงานอะไรต่างๆเลยนะครับ พาร์ทไทม์อะไรต่างๆเขาไม่รับ เพราะว่า มันไม่มีแขกนะท่านดูนะ มันไม่มีการ เอ่อ มันไม่มีการ เอ่อ ไม่มีท่องเที่ยวไม่มีรายได้อะ คนขายส้มตำอะไรต่างๆเขายังหนีกลับบ้านกันหมดอะ ถึงถ้าการบินไม่เปิด ไม่รู้ว่ามันจะ โอ้ย จะเริ่ม จะเริ่ม ยังไงเนี่ย บอกไม่ถูกเลย วันนี้ผมเลยพาเนี่ย วันนี้ได้โอกาสว่า ผมมาทำงานช่วงกลางคืน นะครับ มาเฝ้าแล้วออกเวรแล้วพามาดู บรรยากาศที่มัน อ่ะ เหมือนผมอยู่แบบผมบอกแล้วผมอยู่ภูเก็ตมา ยี่สิบ กว่าปี มัน มันไม่มีอ่ะ ถ้าป่าตองไม่มีผู้คนเนี่ย นะครับ มันจะเป็นเมืองร้างตอนกลางคืนเป็นไปไม่ได้ แต่ตอนนี้ก็คือเนี่ย เหมือนท่านเห็นภาพไหมนะ <laughs> ร้านสะดวกซื้อเปิดทุกร้านนะท่าน นะ ของ Family Mart ของเซเว่นก็เปิดนะ แต่ มันไม่มีคนนะ อืม โดยปกติมันจะคึกคักมาก มากมากมาก รถเนี่ยวิ่งติดกันทุกคืนอยู่แล้วนะครับ เที่ยงคืนก็ยังมีรถพลุกพล่านมาก แต่ตอนนี้ก็คือ โอ้โห นี่มาดูปากซอยบางลาอีกด้านหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้ฝั่ง ฝั่งทางถนนสองร้อยปี ตอนนี้ฝั่งติดหน้าหาด ตรงนี้ โอ้โห ปกติผู้คนจะ โอ้โห เขาเดิน คือบางคนที่เขาทาน อ่า ดื่มกินแล้วเขาก็เดินออกมาหน้าหาด มาชิลๆเขาหน้าหาดกันนะ นะ มีรถมาจอดอยู่บ้าง มีคนมาปล่อย เขาเรียกอะไรอะ ปล่อย <laughs> ปล่อยอารมณ์เหรอ ฮะ มันน่าเฉาฉอยนะ เนี่ย Patong Beach นะครับ ฝั่งนี้ก็คือเนี่ยป้อมตำรวจ ตรงนี้ชอบจัด เอ่อ คอนเสิร์ตตรงนี้บ่อยๆ แล้วเนี่ยปากซอยบางลา นะครับ ณ ตอนนี้ปากซอยนี้ติด อ่า ติดป้ายปิดอยู่ เพราะว่า มันเป็นร้าน ร้านค้าใช่ไหม ร้านค้าที่ขายพวกผับบาร์ อ่ะ ผับบาร์ ผับบาร์มันยังปิดอยู่ไงนะครับ ปากซอยผับบาร์มันยังปิดอยู่ ครับผมครับผม ขอบคุณครับคุณเอสขอบคุณครับ ก็นะครับวันนี้ก็พามาดูนะบรรยากาศของ ความเป็นไปของ ป่าตองณวันนี้เดือนมิถุนายนนะครับ อ่าเงียบกริบ ถ้ายังไม่มีเที่ยวบินไม่มีนักท่องเที่ยวเนี่ย ตายครับ <laughs> ความคิดผมว่าตายแน่ๆเลยหาดป่าตองนะครับยังไงก็ตาย มันไม่มีรายได้มีแต่รายจ่ายมีแต่รายจ่ายรายได้ไม่มี นะครับ เพื่อนผมที่ไปวันนี้เพื่อนผมเขาไปเที่ยวพัทยาเขายังส่งรูปมาว่าฝั่งที่พัทยา พัทยาเนี่ยผมว่าการเดินทางมันอยู่ใกล้กรุงเทพและสามารถขับรถยนต์ถึงได้อะมันเลยมียังมีผู้คนที่จะไปเที่ยวได้แต่ภูเก็ต มันอยู่ห่างมาจากจังหวัดที่อื่นถ้าไม่มีการบินเข้ามา เฉพาะเอ่อ รถเนี่ยไม่มีใครขับมาโอ้โฮ มันไกลครับ โอเคครับวันนี้ก็นะมาไลฟ์สดให้ดูบรรยากาศของป่าตองณวันนี้นะครับผม ว่ากาลครั้งหนึ่ง มันเกิดเหตุการณ์นี้แล้วก็มันเป็นไปได้ที่ เมืองที่ไม่เคยหลับไหลป่าตองเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลนะครับ คือทั้งวันทั้งคืนเนี่ยจะมีผู้คนอยู่ นะครับเมืองไม่เคยหลับไหลเนี่ยมันจะเกิดว่ามันสามารถที่จะมีเหตุการณ์อย่างงี้ที่ อ่าเฮ้ยมันหลับหลับได้จริง ร้างนะครับ ถ้าผมบอกเนี่ยเอามาแสดงหนังเนี่ยเปิดเฮ้ยเอารถมาวิ่งไล่กันได้เลย เปิดการแสดงหนังเอารถวิ่งไล่เลยมันมันเกิดขึ้นได้จริง โอเคยังไงก็นะครับไลฟ์นี้ผมขอ นะครับไลฟ์แค่นี้พอนะครับ ก็ ให้ดูความเป็นไปนะผมถ่ายทอดตอนช่วงกลางวันของหาดเพิ่งปล่อยคลิปไปอันนี้เป็นไลฟ์สดของช่วงกลางคืนของวันนี้ นะครับยังไงก็ขอบคุณมากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ใน YouTube และก็ Facebook เป็นเพจให้ด้วยนะครับผม โอเค นะครับ บ๊ายบายครับผม